วันนี้เราจะมารีวิวให้ฟังเสียงทีละตัวเลยนะครับว่า Headphone Amp ที่เป็นที่ยอดนิยมนะครับ ตอนนี้มีออกมา 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ในราคาที่ไล่เลี่ยกันมีตัวไหนที่ work กันบ้าง ตัวแรกนะครับที่ออกมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ คือตัวนี้นะครับ Behringer P2 นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,400 บาท ก็คือฟังก์ชันอ่ะจะเหมือนกันหมด 4 ตัวเลยก็คือสามารถเป็นแบบสเตอริโอได้ แต่ว่า P2 เนี่ยจะมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าเวลาจะเปลี่ยนโหมดเป็น mono หรือสเตอริโอหรือว่าเวลาใส่ถ่านเนี่ยจะยากกว่าเล็กน้อยนะครับ คือเขาต้องแกะตัวเหล็กแบบนี้ออกมานะครับ นี่ ก็อาจจะ ยากกว่าเล็กน้อย แล้วก็น้ำหนักก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักมากกว่า 2 ตัวใหม่ที่ออกมานะครับ แต่ว่าก็ยังเบากว่าตัวถัดมานะครับ ก็คือตัว Alctron HA-8 ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีน้ำหนักหน่อย แต่ราคาก็จะถูกสุดนะครับ ตัวนี้แค่ 1,700 บาท P2 2,400 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแกะเหมือนกันก็คือต้องกดปุ่มนี้เข้าไป แล้วก็แกะ ยากนิดหน่อย แบบนี้นะครับ แกะเพื่อเปลี่ยนถ่านแล้วก็ปรับโหมดสเตอริโอกับ mono นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ถ้าเราไม่ได้รีบนะครับ แต่ถ้าเราอยู่บน stage ที่ต้องรีบๆ อันนี้ก็จะอาจจะทำให้เราเกิดอาการโลกได้นะครับ ทีนี้ 2 ตัวที่เพิ่งออกมาใหม่ก็คือ Rockboard HA-1 กับตัว Sweet Audio S2 ตัวนี้นะครับเขาแก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ ก็คือไม่ต้องแกะเลยนะครับ สามารถเปลี่ยนถ่านเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้ ที่เพิ่งออกมาล่าสุดนะครับ Rockboard HA-1 นะครับ สามารถเปลี่ยนถ่านตรงนี้ได้เลย นี่ นะฮะแกะออกมาก็จะเจอรังถ่านแบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนโหมดสเตอริโอ mono ข้างหน้าได้เลยนะครับ volume ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องแกะอะไรให้เสียเวลาแบบนี้ work นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ล่าสุดที่เพิ่งออกมาใหม่เร็วๆนี้เลยนะครับ Sweet Audio S2 ตัวนี้ อันนี้เหมือนเป็นฝาแฝดกันเลยนะครับ ทั้งเรื่องน้ำหนักที่จะมีความเบากว่า 2 ตัวแรกนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันทุกๆอย่างเหมือนกันมากนะครับ อันนี้คือตัว ขนาดก็เหมือนกันแทบจะเหมือนว่าออกมาจากโรงงานเดียวกันเลยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรต่างนะครับรังถ่านก็อยู่ข้างหน้าเหมือนกัน แกะง่ายเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนโหมดสเตอร์ mono เหมือนกัน ต่างกันแค่สีของ volume นะครับ ที่เป็นสีแดงกับสีฟ้า เพราะฉะนั้นความต่างที่เราจะรู้ว่ามันจะต่างกันไหมนะครับ ให้ทุกคนไปฟังคลิปเสียงเลยนะครับ เป็นคลิปเสียงที่เราอัดเข้าจากเราจะปล่อยสัญญาณเพลงนะครับ เข้าไปที่ Headphone Amp เจ้าพวก Headphone Amp พวกนี้นะครับ แล้วก็อัดเข้าไปในคอมพิวเตอร์นะครับ ไปลองฟังกันดู ทางเราจะไม่บอกว่าอะไรดีกว่าอะไรนะครับ ให้ลองฟังแล้วชอบแบบไหนเลือกซื้อแบบนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งซื้อทุกรุ่นทุกตัวได้ที่ร้านบันทึกเสียงนะครับ พร้อมส่งทั่วประเทศครับผม